อุ้มโพสต์อวดภาพน้องดิสนีย์ไว้ผมยาว เป็นคู่แม่ลูกที่ตัวติดกันแทบตลอดเวลาเลยก็ว่าได้สำหรับอุ้มลักษณากับลูกสาวสุดที่รักอย่างน้องดิสนีย์ซึ่งถ้าใครที่ติดตามจะรู้ว่าอุ้มเป็นคุณแม่ที่ดีมากๆ ใส่ใจดูแลทุกอย่างที่เกี่ยวกับน้องดิสนีย์อีกทั้งยังเลี้ยงลูกเอง ไม่ได้จ้างพี่เลี้ยงอีกด้วย ซึ่งในไอจีของสาวอุ้มนั้น ก็เต็มไปด้วยรูปภาพน่ารักน่ารัก มีทั้งภาพคู่และภาพเดี่ยว ซึ่งทำเอาแฟนๆเห็นแล้ว ต้องกดไลค์กันรัวๆ ซึ่งตอนนี้ทางด้านน้องดิสนีย์นั้น ยิ่งโตก็ยิ่งฉายแววความน่ารัก และความสวยตามคุณแม่ไปติดๆ นอกจากนี้ยังเป็นสาวน้อยอารมณ์ดี ยิ้มแย้มแจ่มใสอยู่ตลอดเวลา มักแจกรอยยิ้มหวาน ให้กับพี่ๆแฟนคลับตลอด ซึ่งล่าสุด อุ้มก็อวดภาพความน่ารักของน้องดิสนีย์ที่ปล่อยผมยาวสลวยมาแต่ไกล บอกเลยว่านานๆทีจะเห็นลุคนี้ของน้องดิสนีย์เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว มักจะมัดรวบผมนั่นเองค่ะ ซึ่งพอปล่อยผมออกมาแล้ว ดูโตขึ้นมากๆเลยทีเดียว นอกจากนี้อุ้มยังขอแซวลูกสาว น้องดิสนีย์คอมีไหมคะลูก #MyDisneyBabyGirl ต้องบอกเลยว่ารูปนี้ ดูโตเป็นสาวขึ้นมาก แถมยังสวยมากอีกด้วย ทำเอาพี่ๆแฟนคลับกดไลค์กดแชร์ กันเป็นจำนวนมากเลยทีเดียวละค่ะ